มีเพื่อนมาเล่นด้วย
มีน้องมาเล่นด้วย
มิซูมาเล่นด้วยละมิซูมารอบสองแล้ววันนี้
มิซูแก่แล้ว
มันโตไปอยู่กับมิซูไหม ไปไหมลูกไปไหม
ไปอยู่กับมิซูเร็ว มิซูน่าจะไม่เหลือ
อ๋ออ๋อเนาะอ๋อเนาะ เมื่อกี้ประท้วงคาบรองเท้าฟาดกระจกไม่ให้เข้าบ้านไง
อ๋อ ขอมือหน่อย กี่เดือนแล้วคะเนี่ย
สองเดือนกับ ไอ้สามเดือนสามเดือนวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนนี้ครบ
ตัวเล็ก
ครบสี่เดือน มิตซู โอ้มิตซูมิตซูกลัว
กลัว
มิตซูกลัว
ไม่ชอบหมาเห่า
โตดีใจมีคนมาเล่นด้วยวันนี้
ขอมือ
ทำไม่เป็นมั้ง
อ้าวอ้อหนออ้อหนอเถียงเถียงเถียง
ลงได้เหรอ
เถียงเถียงดี
ต้องให้ขนมหรือว่า
อ่ามิซูเดิน
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วมิซูกลับแล้ว มิซูกลับแล้ววันหลังมิซูมาใหม่นะ